ทางไปตลาดเสาตลาดนัดตลาดทุกคนสบายดีทุกคนวันนี้ตัวจะพาทุกคนไปเลาะตลาดเนาะตลาดหินซิวตลาดเสาวันพุธเนาะกราบทักทายสบายดีทุกคนอีกคนหนึ่งเนาะจะพาทุกคนไปเนาะนะครับชมกันด้านล่างมยทุกคนเลาะยาวเติมเนาะไปเลยทุกคน เอาไปเป็นเครืงในกันเลยนะไปชีดไข่เนื้อิีนงวสินควายสินควายปนะาตามห้าเห็ดละงงโบมีนาะมีอยู่ก่า ภารกิจอามาตาม้าเจ็ดตังนู้ผักมักแตงหลายกินสุกก็มีทุกคนใหด้วยหลายอันหลาแนวโรตี่จะได้แบน้นะจะได้แนี้้เปา ลายอันลายแนวเผ็ดมะือแกงน้องใหม่นะแกงแ่งแมนเช่แกงแมนเช่ใหม่เหาอด้เนี่ยไม่แข่งยืนเนาะ เแจ้วบ่นี่ไดอะไรกินก็ไรามเนาะหอยนึง้าวัดใส่ไกรนี่อยู่ใส่เน้ะครชมอ๋อน่าวายนะอแจ้วบางน้ำตรงมักแตงมันมีนะหลายคนจะนำมาตลาดตอนเสาร์้รทุกคน จะไ,ไ,ไปหานเอากินต่อก่อนทุกคนสิด้ยังเรียกไปกินบ้านนี่ลายแอบลายแล้วนคุณซีนู สินยังหนึ่งหมู่วะโลห์หัวแดงเนี่ยเอาให้เดินโล่นิเสือสินหมู่กอนทุกคนโลนึงนะลุงนาสิน เอาเิ้นมุโลนึงราคาแปดสิบห้าค่ะแมนเอาไว้เนี่ยโลนึงเนี่ยรบแปดสิบห้าบ่บแปดสิบห้าป่ะแปดสิ้กับบอดายป้ะแมนนะต้องงามๆเลยด้วย 8อมีหย,ย 5, บ,งงบ,งงบงางยางางยาง้นะางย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 ่างยางยางยางางยางยางยางางยยาะยางยงยางงยงยางางยางยางยาางงงนอยงายาาาาาาหางาา ลักลายแล้วเนี่ยกินบะหมี่เห็ดระงูนะกบเชียดลายของหวานมัดหนึ่งอะไ้นี่ขักเลยมะเขมเดือสามมัดห้าพันอไร้ตันนี้เปนอไร้

นี่มาบมใบุดีเด้่ามบเจออัน,นเก็บตลาดให้ดีโพดดมืดแล้วได้ปะมันมดแล้วปะจุเจ้าเขามาเก็บหกพันมาดิหกพันทุกคนมัดแง่มัดสองพันสาัดเนาะสามมหาเอากันกรไกพันเก็บเ 6, บสริมนิดห้าพันเก็บนีน่นเอาเพิ่น่อเอาเพาิ่มน่อ อันน uh ี้จางเลยเนาะขึนกันบ่ะชิว่าคนละคนได้มากนะนี hm okay. ่เสริมกับผมพอเห็ดลาบบหไงเดสามบัดมาพัดไวไวไปพัดกะเพราเดี๋ยวพัดมันเดี๋ยวหาย้เให้รู้

ชื่อบางแงเอาอาจจะกอมกองใอ่ไหมกอมนี่ก็ได้หัวอนนนอนแต่งออนทุกคน,ค,นครับจมนเออนกงหลกอง้ักองลงทอนมกเสร็จปะ

มาฮันนี่ก็มาแต่ไกลว่าสิลุบป่ามาเนี่ยเชโน่คนน่ะปลาตลาดแลกมาขายเขามาขายเนาะนากุจานก็ไปบ่าหน่อยเนาะก็ว่าเคยเห็นเนาะอายอายเพิ่นเอามาแต่เชโน่คนทุกคนมาขายปลาท่องเขาได้เนี่ยท่องซองพันมาสิบซองพันมาปลาลากไร่เนาะ คายดีเยอะบนนี่มันม,มานเด้อายคนขายปลา,าตอนเสาตลาดเสาร์เรามาักมากมาะตลาดตอนเสารา์พกได้เตรียมตัวเมื่อกันบมเนาะผมเมืองผมมาสะแล้วน,ะมมนี่บรรยากาศยอดสมตอนเสา มากู่เมืองก,ก็มีนะส่วไลด์น้องใหม่กระเซ็นนี่ขายดีนะอันนี้ก็เป็นขายยาเนาะทำลงตลาดกันน้ำยาจะร้จะดมยาเพื่อก็ได้เนาะแก้ไข่แก้วัดขบกันนะอันนี้ไข,ายยาข่ยาคือกันสองคนเนาะ ใจเงินยายอยาเลยดีจับคอยาหนันยานีครบแล้วมรนยากาศน่งไข่ตลาดคนมาไล่ก็มาไข่านำในไข่ดีก็ทางห่านนะทำหน่อยนี่ก็ซื้อยาสาลาเป็นไข่ปัจจักมะรับซื้อยาเยังเป็นไข่ป้ มาไลายตาแลทุกคน,นกเนาะเขาจะมาตลาดตอนเสาร์เป็นตลาดนัดเนาะปกติกับมือปกติกับโมีคนมาขายแล้วเนาะแต่มือวันพุธเนาะกับวันทิตเนา่เขาก็ป่จชื้อคือกันเนาะบบหูคือกันเขาจมาขายเป็นตลาดนัดเนาะคือกับตลาดนากุจานเะนาะเป็นตลาดหินซิวเครื่องเสื้อผ้าครบบ่เนานะ ผูเม่อผูมากัมีนะผูเชฟผูเบาวขบวนหวหน่อยอาบ้าอาบ้าช่องห้องสาวผาน ชาบสิบไรก็สองคสงาบสิบกันท in ุกคนองพงต่อน yeah ้ำลายเลยองพัดได้เยจับเอาเป้าคนเหานกาน่อยเนาะได้แล้ そうですね。 งเห็นเห็ดยังนะมาเพิ่งทุกคนเราเห็นเห็ดเรากำลังมาเลงมกะไ้าเลยอยงนตัน้ต้องหเขาดีช่งลกนะ

น่าร่าอะไรทุกคนแนวกินอยวกนี้เปรีงกลมเตมตามาษา

กอนได่เลยไล่ได้อทุกคนหมดเลยนะฮะตลาดนี้ได้ท้่นี่แล้วสำเนวกินเนาะไล่อันไล่แนวเพื่อไล่ไปเห็นเมนูกินไม่เผื่อมาได้มาฮอตเท่นี้เท่ากับจะขอปิดคลิปเพียงเท่นี้แล้วทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจโดยลิปต่อไปเนาะบายเด้อเต็มเนาะ